ปูใส่น้องมา
ปูผมนี่แหละ
โอ้กระปู
กระปูนี่คือปูผม
โอ้ได้ยินว่าเป็นลำเดียวกันก็บักปูซั่นเนาะ
โอละนอ ละแล้วไปลายขั้นแก้มเจ้าไปลาย แล้วไปลายขั้นแก้มเจ้าไปลายแล้วผู้ยิ่งนอนหงายแล้วผู้ใส่นอนเต็งบ่จักเด้ง จักฮอน อ่อนซ้อน เด โอ ละนอ หนวนเอ่ย แม่นว่า นอนางแม่นว่า นอนางขอสวัสดีครับที่ท่านที่มาชมน้ำนั่นเด้อน้ำของโตกับผมมาเที่ยวท้องเด้อครับโตผมเด้อกะยังขอข้ามนับสิบนิ้ววันท่าโตผมมีปัญญาหลายแนวครับแน่เป็นนั่นเด้อล่ะตัวจริงครับแน่บ่แม่นโตปลอมโปรดให้ท่านคอยซ้อมล่ะดูเอากาได้ผมเที่ยวท้องกะเป็นหมอลำใหญ่หมอลำก่อนโลโลหมอลำเต็มโตไม่มีผู้มีเราลำนั่นเด้อได้ลำแบบใหม่แบบเก่าได้เบิดสู่แนวสมนั่นเด้อกะสมว่าลำมีแถวละมีผู้มีนอตั้งแต่แม่ก็จังว่าตั้งแต่พ่อนี่แต่ป้าแต่ลุงเป็นหมอลำเบิดฝูงละแต่พุดแต่ปูท่านนั่นเด้อละก็คงสีหูเจ้าแม่ลำก่อนสื่ออาจารย์เข็มทองคนฟังน้ำของผู้นี่ละเป็นผู้สี่ผู้ซองให้กล้าให้แข็งว่านั่นเด้อพัฒนาดีแห้งขึ้นหลายกว่าเก่าสู้มือนี่ก็บ่ได้อยู่เป่าเป่า เป่าเป่าละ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 นิ่งละนิ่งเสยเสยก็มีตะเวียนเลยเลยทองก่อนบ่ขาดฝึกนั่นเด้อละเอาทั้งสังวาสว่าพระโวหารมาไปลำนั้นคนฟังโบดาอันทิวทองกับสนอแปลว่าผู้ที่จะเดินมีแต่เกินก็จังว่ามีแต่เกินกับบ่ได้ตกตามตอยส่วนว่าเด้อก็จังว่าโตของข่อยนี่บ่โตบ่ขาวแต่จิตใจผาดร้าวพ่อกับไข่ปอกโตบ่งามก็นี่ว่างามผมดอกแต่หากว่างามใจท่านสิมักแนวใดละเป็นระเบิดเรียบร้อยก็สารพันสับสอยใจอย่าปุ๊บเมืองหลมสมเป็นหมอแท้แท้มาล่ำแก้แต่งก่อนฟ้อนก็ได้ไปยีกไหลย่อแขนฟ้อนก็ได้มายีกไหลย่อแขนแก้นดังไปนำตีแต่งแดงแต่งแค้นดังจันไปเสียงแค้นแต่งที่แต่มันเราดีแท้แท้มาล่ำฟ้อนใส่กัน ใส่กันมาล่ำฟ้อนใส่กัน เอาเขาบอกลุงมาฟ้อน
ว่าว่าว่า
อ้าวโจไว้สะกอนหมอแคนเอก ยกแรกแหกหมานมือนี่
เหนียวมันอ่างเลย
การล่ำประชันขันแข่งการล่ำประชันขันแข่งการจดโจทย์แก่ว่าที่ในมือนี่เพิ่นขึ้นชื่อว่าหมอลำก่อนอยู่แล้วก่อนอื่นก่อนไกลก่อนเฮาสิสนทนาเว้าจาพาที่กันยกแรกแหกหมานจังสี่แม่นบ่หมอลำ
ครับ
เมื่อสิบนิ้วของหมอลำทิวทองน้อมไหว้ไหว้ไผไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้น้องไหว้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า พร้อมทั้งท่านคณะกรรมการท่านผู้มาในงานยิ่งชายสาวบ่าวนี่ละหมอลำทิวทองขอไหว้ไหว้พี่น้องกำทางซ้ายไหว้พี่น้องกำทางขวาให้เจ้าสุขีลำเงินทองไหลหลังกระเป๋าคำอ่างแน่นบ่มีมือว่าจน แล้วไหว้พี่น้องกำซ้ายให้มีแต่มีความสุขสนุกกินสนุกท่านบ่มีวันเว้นว่านั่นเด้อนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วคาลานออกนอกบ้านลมคุ้มเงินคุ้มคำ แล้วบัดนี้ไหว้พี่น้องวางกลางให้เจ้าสุขีหลวนฟังล้ำมวนสื่นวันและคืนบ่เศร้าเกียรติเจ้าให้ลังมา มือนี้ผู้ประสานเสียงแค้นได้แก่ท่านอาจารย์เอกหมอแค้นเอกหรือว่าศิษย์พีจากสำนักอาจารย์ วิเชียรแสงซองนั่นเองมือนี้ก่อนอื่นก่อนไกลแมนบอหมอลำอ่าอหย่างก่อน อ่าหมอลำลุงซักมือนี้เป็นว่านลำหมอลำมาขันแข่งการแสดงในมือนี้ทางวาดแอลกอนเพิ่นว่าการประกวดในมือนี้เป็นการประกวดหมอลำกลวาดอุบลนั้นมีอยู่สามวาด ผมสิได้สะท้อนให้พ่อแม่คอยฟัง หนึ่งวาดสร้างเทียมแม่สองวาดสร้างลมบาสามวาดกาจับเงาแล้วตะไผสิเว้าเอิ้นซื่อต่างกันแต่การล่ำประชันโจทย์แก้มือนี้ให้พวกน้องพวกพี่เว้าแล้วเมืองอุบล ไผสิคนตำล่ามาอ่านประวัติศาสตร์ตำนานก่อนล่ำไผสิเหี่ยวเกี่ยวฝันใส่กัน เริ่มแรกนั่นสิเว้าเรื่องเมืองอุบล ว่าเป็นมาแนวใดไผสิหันมาแก้เชิญมาแม่กระบวนก่อนดีบอย่านแต่อันจอรอแกจนล่ำบ่ได้สิเตถิ่มซัมมา ซัมมาสิเตถิ่มซัมมา เอาบัดนี้หมอลำ วังหันนี่เว้าสู่พ่อสู่แม่เฮาฟังไปหลายอย่างหลายแนวแล้วบัดนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องใดเว้าเรื่องว่าประวัติเมืองอุบลเป็นมาจังใดแน่ไผผู้เป็นผู้สร้างผู้แปลงหรือว่าสิไล่เรื่องใดไล่เรื่องบ้านเรื่องซองไล่เรื่องบ้านขึ้นเมืองอุบลมีบ้านหยังแน่บ้านหนองบัวสางทอดอนเสียงโทสีบัวหรือสิไล่วางใดไล่วางว่าไผเป็นผู้ตั้งเสือสายไล่ไล่รองของพระวอพระตาเป็นผู้ใดแน่หรือสิไล่วางใดไล่วางวัดว่าอารามศาสนาในเมืองอุบลวัดใดตั้งก่อนวัดใดตั้งหลังเอาปานนั่นอยู่บ่หมอลำอันนี้มันไล่โจทย์ไล่เก่ไล่แปรไล่ถามไล่กระทู้แม่นบ่เตอันนี้สู้มือนี่เขาหาหมอลำแบบนั้นสู้มือนี่มีแต่เว้าสู่พ่อสู่แม่เฮาฟัง หมอลำทิวทองก็สิบ่เว้าเรื่องนั้นเตสิเว้าเรื่องใดเว้าเรื่องประวัติเมืองอุบลว่าเป็นมาจังใดให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเฮาฟัง เพิ่นว่าจักเก่าเรื่องเมืองอุบลคนซาข้าวพะวอพัตตาได้แตกเมืองแต่บ้านมาตั้งแต่ถิ่นฐานบ้านแต่เขาเน่าอยู่เวียงจันทน์ลุงกับหลานญาติมูลข้าวนั้นพากันดันกะหนีตายง่ายทีพากะลบรอบลีกะหนีข้ามฝั่งโขงมาอยู่ทรงเขตถิ่นหินโงมมีท้าวพรมกะสนอมาวิยาท้าวคำท้าวกำลีนั่นเด้อกะลีอยู่ผู้โยทำกะน้ำห่วยหอมเขาพาลูกเต้าหนีลีอยู่น้ำดงกะอยู่ในพงไผ่หกกอแปลงเมืองบานพากันสั่งในเฮือนซ่านบานอยู่พากันสั่งในเฮือนซ่านบานอยู่เอิ้นน้องบัวลุ่มผู้บ่คิดว่าสีห่างกระทำสั่งให้สวนส่วนว่าเท้าเจ้าสิริบุญสารให้ทหารนำตีบ่มียามเหลวเป็นแนวนี้คันนี้มาอย่าอยู่กับตะโมโลกเต่ากะร่วมพร้อมไผ่พลแตกจนจนบ่าวไผ่เสนาแตกจนจนนี้บ่าวไผ่เสนาพากันลัดกะลวงกะลงมาทีหนีมาได้บริวารสามหมื่นกะพากันแตกเวินเวินกะเตรียมใหญ่หมูครัวมาอยู่ข้างหัววางจำปาสัก พากันไปตั้งหลักอยู่บ้านแก่บ้านดูพากันอยู่สืบสานปางนั้นจงเฮืองกำไฟเบื้องอุปหาสเวียงจันทน์ให้ทหารนำฟันไล่วีตีจอองค์พระวอกจังได้หันมาสู่ไปล่าวีขันต่อพระวอหมดหมอดเมียนไปเล่าข่าบ่าวตายได้ล่วงง่ายบ่าวไผ่ไทยขุนหล่อมาตามสายมูลทาเวินถึงแจงมาหอดดอนหมดแดงกะเลยได้เงินซ่านบานทีโชคบ่ดีกะเลยเกิดน้ำท่วมไปเตรียมใหญ่หมูครัวเท่าคำผงกะจังได้พาพี่น้องของคนเคลื่อนที่กะหนีจากไพ่น้ำท่วมมาตามกลางฝั่งมนแนมฟังคุณเห็นทาวังหินก็มีแต่ดินดอนงามรอข้ามตามทรงมีเหวหวยไปหน้าทามเย็นสุ่มมีเหวหวยข้าหน้าทามเย็นสุ่มก็มีแต่ส้มโมเพิ่งก็แขนหอยงายางพากันสั่งนี้เฮือนซ่านบานอยู่เจละแม่ทาบ่จนมาหอดสู่มือจำไว้อย่าหลงท้าวคำผงก็เป็นผู้พามาตั้งเมืองอุบลคนซาท้าวคำผงหรือพาปฐมวงศาได้ปกครองแต่ต้นอุบลนั่นก่อนเขา อุบลละหุ่งเฮืองเมืองธรรม อุบลหุ่งเฮืองเมืองธรรมเป็นเมืองหมอลำนักปราชญ์อีสานศาสตร์ศิลป์งดงามตระการศาสตร์ศิลป์งดงามตระการสวยงามอารามสองฝั่งที่มูลอุบลราชธานีแม่น้ำสองสีละมีป่ามากมายงดงามแก่งหินหาดทรายงดงามแก่งหินหาดทรายขอเชิญท่านไปละเที่ยวเมืองอุบลคนเขาเว่าเมืองอุบลคนซาคนเขาเว่าเมืองอุบลคนซาข้าวพะวอพาตาเป็นผู้ตั้งเขตบ้านเป็นผู้ตั้งเขตบ้างแต่เดิมกี้เก่าหลัง เก่าหลังผู้เดิมกี้เก่าหลังผู้สีหน้าวังแคนจันลงก่อนเท่านั้นนา คือคือว่าไอ้
คือ
เสี่ยวมาแต่งน้ำอยู่เด้อเสีย
มันขึ้นมันลืมมันขึ้น